พลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังงานสะอาดความหวังใหม่ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้กำลังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ายังไม่ถูกนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ เนื่องจากยังมีข้อจำกัดในเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุน ล่าสุดนักวิจัยในสหรัฐเขาประสบความสำเร็จในการทดลองนิวเคลียร์ฟิวชันให้คุ้มทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือพลังงานที่ได้ออกมามีค่ามากกว่าพลังงานที่เอาเข้าไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพลังงานสะอาดของโลกเลยก็ว่าได้ครับ นักวิจัยจากสถาบันวิจัยแห่งชาติในสหรัฐอเมริกา ประสบความสำเร็จในการทดลองสร้างพลังงานจากกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันที่สามารถนำไปสร้างไฟฟ้าโดยไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา และถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยครับหากอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ นิวเคลียร์ฟิวชันคือการหลอมรวมอะตอมของธาตุไฮโดรเจนทำให้เกิดแก๊สฮีเลียมและพลังงานมหาศาล ยกตัวอย่างเช่น ความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่เราคุ้นเคยกันดี และกระบวนการเดียวกันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐได้ให้ความสนใจทดลองทำขึ้นมาให้ใช้ได้จริงครับการทดลองดังกล่าวเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นได้ยิงเลเซอร์เข้าไป สองจุดศูนย์ห้า เมกะจูล หรือใกล้เคียงกับพลังงานที่หม้อหุงข้าวใช้ใน หนึ่ง ชั่วโมง และพลังงานที่ได้ออกมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า เมกะจูล และในการทดลองครั้งล่าสุดนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา นักวิจัยได้ทำในกระบวนการเดียวกัน คือยิงเลเซอร์หลอมละลายอะตอม เพื่อให้พลังงานสร้างนิวเคลียร์ฟิวชัน หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการพบว่าพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันที่ปลดปล่อยออกมา มีค่าเยอะกว่าพลังงานเลเซอร์ที่ยิงเข้าไป แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการแถลงตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ ดังนั้นการทดลองจึงยืนยันว่ามีความคุ้มทุนในแง่ของพลังงานที่ใส่เข้าไปในกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันว่ามีพลังงานที่ออกมามากกว่าพลังงานที่ใช้ผลิตได้สำเร็จเป็นครั้งที่สอง แต่ว่านักวิจัยจากสถาบันวิจัยแห่งชาติ ลอเรนซ์ ลิเวอร์มอร์ ในแคลิฟอร์เนีย ก็ยังต้องทดลองซ้ำอีกหลายครั้ง ก่อนที่จะยืนยันผลการทดลองอย่างเป็นทางการนะครับและในสหรัฐยังมีสตาร์ทอัพที่ได้หาทางทำให้นิวเคลียร์ฟิวชันนั้นคุ้มค่าในด้านต้นทุนราคาสารที่ใช้ผลิต ซึ่งปกติแล้วจะจับคู่ไฮโดรเจนกับธาตุทริเทียม ซึ่งมีต้นทุนสูง บริษัทจึงพัฒนาอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้ธาตุที่มีชื่อว่าโบรอน ที่มีราคาถูกกว่าทริเทียมเป็นแสนเท่ามาใช้แทนครับซึ่งไม่ว่าจะหนทางใดก็ตาม เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ล้วนพยายามสร้างนิวเคลียร์ฟิวชันที่คุ้มทุนคุ้มค่าบนโลกขึ้นมา ด้วยความหวังว่านิวเคลียร์ฟิวชันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานหลักของมนุษยชาติ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ